วิธีลบ Facebook ถาวร ใครไม่อยากใช้บัญชีนี้แล้วทำตามบิมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเข้าไปที่แอป Facebook เราเข้าไปที่เมนูมุมขวา เรากดไปที่ฟันเฟือง มุมขวาบน เรากดคำว่าดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี เราเลือกรายละเอียดส่วนตัว แล้วก็เลือกคำว่าการเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชี แล้วกดคำว่าการเปิดใช้งานหรือการลบ แล้วพ่อพ่อแม่ก็เลือก Account ที่ต้องการได้เลยค่ะ แล้วกดคำว่าลบบัญชี อันนี้ก็เป็นการลบบัญชีแบบถาวรนะคะ เราไม่สามารถกู้คืนหรือกลับมาใช้งานบัญชีนี้ได้อีกแล้วค่ะ แล้วกดดำเนินการต่อ แล้วเราก็ใส่เหตุผลที่เราต้องการว่าทำไมถึงลบบัญชี แล้วกดดำเนินการต่อ แล้วพ่อพ่อแม่ก็เลื่อนหน้าจอลงมา แล้วกดดำเนินการต่อ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านได้เลยค่ะ แล้วกดดำเนินการต่อ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แค่นี้บัญชีของพ่อพ่อแม่ก็จะถูกลบถาวรแล้วค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ